คอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ พบกับบทกวีชื่อเพลงอรุณครับ ซึ่งประพันธ์โดยคุณแสงดาวศรัทธามั่นครับ บทกวีชิ้นนี้นะครับ ประพันธ์ขึ้นมาในรูปแบบของกาพยานีครับ สะท้อนเรื่องราวของพลังอำนาจของความรักนะครับ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ และรวมไปถึง ความรักต่อ สังคมนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ด้วยกันทุกคนนะครับ เบ้าหลอมของความรักนะครับ จะนำไปสู่สิ่งที่ดีงามนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่งดงามที่สามารถที่จะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบผลสำเร็จได้ ในเนื้อหาบทกวีได้กล่าวไว้เช่นนั้นครับ พูดถึงคุณแสงดาวศรัทธามั่นนะครับ ท่านเป็นกวีถือว่าเป็นกวีอาวุโสนะครับ ซึ่งเป็นกวีรุ่นเก่านะครับ ท่านเคยเป็นผู้ที่มีบทบาทในการเคลื่อนไหวต่อสู้ทางวัฒนธรรมและทางการเมืองมาพอสมควรครับในอดีตนะครับ ซึ่งคุณแสงดาวศรัทธามั่นเป็นผู้หนึ่งที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ ในอดีตนะครับ คุณแสงดาวศรัทธามั่นได้ก่อตั้งกลุ่มวรรณกรรมลมเหนือขึ้นมานะครับ ซึ่งมีสมาชิกหลักๆก็คือก็คือคุณแสงดาวเอง คุณน้อยลานนา รวมไปถึงลุงหมานลุงหนานปัญญาศรัทธามั่นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีการเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มวรรณกรรมทางภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวรรณกรรมลำน้ำมูล กลุ่มวรรณกรรม ทางภาคใต้ แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มวรรณกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มีการต่อสู้ทางวัฒนธรรมร่วมกันนะครับ พูดถึงคุณแสงดาวการที่เป็นกวีและก็เป็นนักเขียนนะครับ เป็นนักเคลื่อนไหวที่มีบทบาทสำคัญนะครับ ซึ่งท่านก็มีผลงานรวมเล่มมาแล้ว พอสมควรครับ อย่างบทรวมบทกวีที่มีชื่อว่ารักอันงดงาม คีตกวีแสงดาว ในห้วงคำนึงขบถโรมัน นอกจากนั้นนะครับก็มีการเขียนร่วมกับเพื่อนๆกวีและนักคิดนักเขียนท่านอื่นอีกมากมายนะครับ สนใจติดตามบทกวีของคุณแสงดาวศรัทธามั่นได้ครับ ที่คอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ